ผมได้ยินอยู่เยอะนะครับบอกว่าคนจีนเนี่ยหอบเสื่อผืนหมอนใบมาอยู่ในเมืองไทย
เอามามากกว่านั้นนะ
หลักๆก็คือตะกร้าใส่สิ่งของ ผ้าอาบน้ำ ขนมเข่ง และฟักเขียว เพราะมันคือแหล่งน้ำแหล่งอาหารยามยากนั่นเอง และในยามที่ย่ำแย่ที่สุด คือเมื่อเรือแตก อย่างน้อย ฟักเขียวก็ยังใช้ต่างทุ่นได้
เอามามากกว่านั้นนะเอาทุนมาแต่เป็นทุนทางวัฒนธรรม
อืม
นะซึ่งครอบคลุมผมคิดว่าไม่เพียงเฉพาะคุณธรรมต่างๆนะฮะความขยันความอดทนอึดนะต้อง 20-30 ปีกว่าจะเก็บที่ดินเอาไว้เนี่ยแต่รวมถึงอย่างอื่นๆด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมคิดว่า
อืม
network นะคือเครือข่ายของความรู้จักในหมู่คนแต้จิ๋วนะฮะหรือว่าในหมู่คน พูดภาษาเดียวกันเนี่ย organization นะการจัดระบบองค์การขึ้นมาจะเป็นบริษัทหรือว่าเป็นสมาคมก็แล้วแต่ แล้วก็ความสามารถที่จะพลิกแพลงใช้สิ่งเหล่านี้เลยเรียกว่า know how เพราะอันนี้แหละฮะที่ติดมานอกจากเสื่อผืนหมอนใบนะ
อืม
แล้วก็เป็นของที่เมื่อมาผนวกเข้ากับโอกาส ที่เมืองไทยให้อย่างอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็เกิดเป็น และไอ้การที่อพยพออกมาไอ้การที่ได้ถอนรากออกมาจากวัฒนธรรมที่ตัวเองเคยอยู่ในแผ่นดินจีนเนี่ยมันให้อิสรภาพ
อืม
ที่จะเลือกใช่ไหมฮะแต่ก่อนนี้มาอยู่ที่นั่นเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เด่นไปทางด้านขุนนางหรือเป็นจอมขุนก็ลำบากแต่พอคุณถอนรากออกมาอยู่แผ่นดินใหม่เนี่ยคุณสามารถเลือกในบรรดาวัฒนธรรมจีนทุนวัฒนธรรมทั้งหลายเนี่ยเลือกเอาส่วนที่เอื้อต่อการค้าของคุณแล้วในแง่หนึ่งนี่นะฮะผมคิดว่าความสำเร็จของนายทุนจีนในเมืองไทยคือสร้างความเป็นจีนขึ้นมาใหม่
คนที่มากับคนที่ไม่มาเนี่ยต่างกันไหมครับ คนที่มานั้นจะเป็นลักษณะของคนที่กล้าเสี่ยงหรือเปล่า
ผมว่าคนอพยพมานี่นะไม่มีที่ถอยฮะคือถ้าอยู่ในแผ่นดินของเราเองเนี่ยลำบากยากแค้นมันยังถอยกลับไปอยู่กับครอบครัวได้เกิดพูดง่ายธุรกิจเจ๊งนะแต่งี้บอลก็ถอยกลับไปอยู่
อืม อืม
ในชนบทหรือในครอบครัวตัวเองทำไร่ไถนาได้ มาอยู่ในต่างแผ่นดินผมไม่มีที่ถอยไม่มีที่ถอยแปลว่า innovative มากกว่ากล้าริเริ่มมากกว่ากล้าเสี่ยงมากกว่า
อืม
แล้วในแง่นี้ที่บอกว่าเมืองไทย provide โอกาส
เราต้องมองว่าคนจีนโพ้นทะเลนี่ต่างกับคนจีนทั่วไปในประเทศจีน จีนโพ้นทะเลหรือประวัติศาสตร์คนจีนโพ้นทะเลในดินแดนแถบนี้เนี่ยนะ
อืม
มันเป็นพันๆปีมาแล้วมันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดเมื่อวานซืนนะ
อาจารย์หมายความว่าคนจีนเนี่ยท่องมาแถบทางนี้เนี่ยมาเป็นร้อยเป็นพันปี
ฮะไม่นั้นทะเลแถบนี้จะไม่เรียกทะเลจีนใต้
ในสมัยก่อนจีนแต้จิ๋วล่องทะเลจีนใต้มายังอุษาคเนย์ก็ต้องอาศัยเรือสำเภาเรือหัวแดงอ่างเถาจุ้งจะทาหัวเรือเป็นสีแดงมีการวาดรูปดวงตาไว้ที่หัวเรือเพื่อให้เรือสามารถเห็นเส้นทางเดินเรือได้โดยไม่หลงที่หัวเรือยังติดยันโป้ยข่วยหรือวาดสิงคาบดาบเอาไว้เชื่อกันว่าเพื่อช่วยคุ้มภัยขับไล่สิ่งชั่วร้ายนั่นเอง
ทำไมมันจึงเสื่อผืนหมอนใบ
อืม
นะฮะ เสื่อผืนหมอนใบเพราะว่าการเดินเรือในสมัยรัชกาลที่5เริ่มจะมีการ ที่เขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าสตีม เรือกลไฟแล้วก็ต้องนอนบนดาดฟ้าจ้ะเอาเสื่อว่าเสื่อผืนหมอนใบนอนกันนั่นแหละความหมายมันอยู่ตรงนี้